สวัสดีครับ พบกับผมพอที่ปรึกษาการขายเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่อุทยานต้นสักนะครับผมอ่าวันนี้พอจะมารีวิวรถ XL+ Sport สีขาวคันนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับผมวันนี้เรามาส่งรถที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอแต่งอะไรกับคันนี้ไปบ้างนะครับผมหล่อๆดุๆเลย เริ่มต้นนะครับผมที่ชุดแต่งข้างหน้านะครับผมเป็นชุดยอดฮิตเนาะอ่าชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับผมลูกค้าอยากได้ตัวอักษร F O R D สีแดง เราก็สามารถจัดให้ได้นะครับผมอ่าจุดกระจังหน้าเนี่ยเราสามารถทำสีได้นะครับ ไม่ว่าลูกค้าอยากได้สีอะไรสามารถทำได้หมดเลย ต่อมานะครับผมเอกลักษณ์ของ Spider นะครับก็จะมีเป็นเบ้าใหญ่ ๆ แบบนี้พร้อมกับไฟ Daylight มาให้ด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็เราก็จะมีครอบไฟครอบไฟหน้ามาให้นะครับผมแล้วก็ตัวสกู๊ปนะครับผมลูกค้าเลือกเป็นสกู๊ปสกู๊ปฟิตอันใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็โลโก้เป็นโลโก้ม้าสีแดงนะครับผมลูกค้านี้จะคุมโทนนะครับผม อ่าต่อมาด้านข้างนะครับผมจะเป็นซุ้มล้อ ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะครับผมรัดด้วยล้อแม็กนะครับผมขนาด สิบหก ยางเป็นยางมอนเตอร์ เอ ที สาม นะครับผมขนาด สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับผมซึ่งใช้ขึ้นเขาหรือใช้เดินทางไกลเนี่ยสบายมากเลยนะครับผมแล้วก็ดอกยางเนี่ยจะไม่ได้หนามากเหมือน เอ ที สอง ก็เสียงจะเงียบกว่าด้วยนะครับผมตรงนี้ก็คือใช้งานทั่วไปได้เลยนะครับผมไม่มีปัญหา เนาะต่อมาด้านข้างนะครับผมจะเห็นได้ว่าอ่ะมีสติกเกอร์นะครับผมลูกค้าอยากเปลี่ยนคำว่า Ranger เป็นคำว่านงนุชเนาะเป็นชื่อลูกค้านะครับผม ก็สามารถทำได้สติกเกอร์ของเราเนี่ยสามารถออกแบบได้หมดนะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหน อยากได้ลายอะไร อยากได้เสือหรืออยากได้ตัวอะไรก็ตามเนี่ยสามารถจัดให้ได้ตามความต้องการของลูกค้านะครับผม แล้วก็ชุดครอบเหมือนเดิมเนาะมีเบ้ารองมือ ต่อมานะครับผม อ่ะราวหลังคาเราก็มีให้นะครับผมราวหลังคาตัวนี้ก็ติดเพิ่มไปให้ แล้วก็ด้านท้ายก็ฮอตฮิตอีกเช่นเคยก็คือ roll bar นะครับผม Outlander เนาะลูกค้าหลายคนชอบตัวตรงนี้นะครับผมสามารถเอาไปขนของรัดของได้เนาะใช้งานได้หลากหลายมากเลยเนาะลูกค้าหลายคนชอบ ด้านหลังก็อีกเช่นเคยนะครับผมซุ้มล้อนะครับผมแม็กสิบหก อ่ะเรามาดูด้านท้ายนะครับผมคันนี้เนี่ยแต่งรอบคันนะครับผมเราก็จะมีครอบไฟท้ายมาให้เนาะตัวนี้ลูกค้า ใส่เป็นครอบไฟท้ายแบบนี้เลย แล้วก็กันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายก็เป็นกันชนเหล็กของเรามาให้นะครับ เปลี่ยนแบบนี้เลยมีห่วงแดงใช้สำหรับลากจูงได้จริงนะครับผม ก็ถ้าเกิดลูกค้าอยากเอาไปใช้งานก็ใช้งานได้ครบครับผม อ่าเดี๋ยวเราพาดูรอบคันนะครับผม ก็สำหรับคันนี้นะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ XL+ Sport นะครับผมคันนี้เป็นคันสีขาวเนาะราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับผม อ่าตัวนี้โปรโมชั่นรับรถอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับผมหากใครสนใจก็สามารถทักหาพอได้โดยตรงหรือทักที่เพจ Captain Paul หรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด เก้า สอง เก้า สอง สาม ได้นะครับผมลองสอบถามโปรโมชั่นกันดูเนาะแล้วก็ลองดูว่าตอนนี้รถในสต็อกเรามีสีอะไรบ้างนะครับผมหรือลูกค้าอยากได้สีไหน ลองให้ผมเช็คดูได้นะครับผมเพราะเนื่องจาก Next Gen เราก็มาแล้วเนาะหลายๆคนทราบดีนะครับผม Next Gen เนี่ยของเราก็เริ่มมีรถส่งมอบแล้วโดยเฉพาะรุ่น เอ็กซ์ แอล ที รุ่นยอดฮิตนะครับผมก็มีรถมาให้ลูกค้าเลือกทั้งเกียร์ออโต้และก็เกียร์ธรรมดาเลยหากลูกค้าสนใจก็สามารถทักหาพอได้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวพอเอาคันนี้ไปส่งรถลูกค้าก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อุ้ยมันขาดขาดแบบนี้ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาว่า